ทางผ่านของเงาก่อนแสงจะปรากฏ ในบางคืนที่เงาเข้มจนเราไม่อาจมองเห็นแม้เงาตัวเอง ในบางช่วงชีวิตที่ดูเหมือนไม่เหลือแสงใดหลงเหลืออยู่เลย มันอาจเป็นแค่ทางผ่าน ก่อนแสงจะปรากฏ ก่อนความเข้าใจใหม่จะเบ่งบานจากความมืด มีบางช่วงของเส้นทางจิตวิญญาณ ที่เราต้องเดินผ่านหุบเหวของความไม่รู้ เสียงรอบข้างเงียบงัน ความฝันพังทลาย ความมั่นคงกลายเป็นเศษฝุ่น เราถามตัวเองว่า เรามาผิดทางไหม หรือแท้จริงแล้วมันไม่มีแสงอยู่เลยด้วยซ้ำ แต่ความมืดเหล่านั้น ไม่ได้มีไว้ข่มขู่เรา มันมีไว้เพื่อทำให้เรารู้คุณค่าของแสงแรกเมื่อมันมาถึง เพื่อให้การตื่นรู้ของเรามีรากลึก ไม่สั่นคลอน เพราะทุกเงาที่เราผ่าน ล้วนเป็นบทเรียน ทุกความเจ็บ ล้วนเป็นการทดสอบความศรัทธา ทุกการรอคอย ล้วนเป็นการบ่มเพาะบางสิ่งที่งดงามกว่าสำเร็จ อย่าหวั่นไหวในทางผ่าน อย่าตัดสินชีวิตจากความเงียบในช่วงเวลาหนึ่ง เพราะบางทีจักรวาลกำลังจัดแสงที่สมบูรณ์แบบ ให้คุณเปล่งประกายในจังหวะที่แม่นยำที่สุด ทางผ่านของเงาไม่ใช่บทลงโทษจากฟ้า แต่คือห้องเรียนเงียบงันของจักรวาล ที่สอนให้เราฟังเสียงหัวใจตัวเองชัดยิ่งกว่าเดิม อย่ายอมแพ้ตอนไม่มีใครเห็น เพราะแสงภายในคุณกำลังสุกงอม เพื่อฉายให้ทั้งโลกได้เห็นในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ หากหัวใจคุณรู้สึกบางสิ่งสั่นไหว นั่นคือคุณได้ยิน The Care แล้ว พบกันใหม่ในเสียงถัดไปจากจักรวาลเดียวกัน The Care เสียงเรียกจากแสงถึงผู้ถูกเลือก